สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถครอบครัว 7 ที่นั่งเครื่องดีเซลเทอร์โบนะครับ คันนี้ 2.0 ดีเซลเทอร์โบปี 2013 ครับ เป็น Captiva นะครับ Chevrolet Captiva นะครับ สวยสมบูรณ์ครับ รายละเอียดเก็บมาครบครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถอยู่ที่คลอง1รังสิตนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถครอบครัวนะครับ ลองชมคันนี้นะครับ Chevrolet Captiva 2.0 ดีเซลเทอร์โบครับ สภาพสมบูรณ์สุดๆครับคันนี้ 1 ใน 100 ให้ได้เลยครับ คันนี้ออกมาใหม่ๆต้องมี ล้านกว่านะครับ ตอนนี้เปิดขาย 299,000 บาทนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ จัดทรงรองล้อมางามๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้ได้ดีเซลเทอร์โบครับ รับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะรถสวยเดิมมากๆนะครับ จัดทรงลงล้อเท่านั้น ลองชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านกำลังหารถครอบครัวนะครับ ตัวนี้น่าสนใจสุดๆนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในนะครับว่าจะสวยได้ขนาดไหนนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัวนะครับ ตัวนี้น่าสนใจครับ ลองหาข้อมูลนะครับ การซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แรงนะครับ อะไหล่มีเยอะมากๆครับ นี่นะครับ เบาะ3แถว แอร์3แถว ตัวนี้พับได้แบบนี้เลยครับ ใครที่กำลังหารถครอบครัวรถอเนกประสงค์รถ 7 ที่นั่ง คันนี้น่าสนใจอย่างมากนะครับ ฝากไว้ให้พิจารณานะครับ รถอยู่ที่รังสิตคลอง1นะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ อย่าลืมแจ้งจากช่อง YouTube นะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพดีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS นะครับ ตัวนี้เบาะปรับไฟฟ้าครับผม ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ พื้นที่ใช้สอยต้องถือว่ากว้างมากๆนะครับสำหรับครอบครัวนะครับ ลองชมดูได้ครับแอร์3แถวถึงแถวที่3เลยนะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย เช็คดูก่อนชมดูก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ถ้าหากใครกำลังเล็งหารถครอบครัวนะครับ เน้นประหยัดคันนี้ก็เป็นดีเซลนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายไม่จุกจิกนะครับสำหรับตัวนี้ศึกษาหาข้อมูลได้ครับใน Captiva ขับในแฟนเพจ Facebook มีกลุ่มคนที่ใช้งานมีอู่มีอะไหล่แน่นอนนะครับ เช็คชมดูก่อนได้ครับ คันนี้สภาพเรียกว่าสวยมากๆนะครับ ซื้อไปใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าครับ นี่นะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ สวยๆแบบนี้สีสันเงาฉ่ำนะครับ ขัดเคลือบไว้ให้งามๆครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันกระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์นะครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ใช้งานไปแล้ว 160,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ใครที่กำลังหารถครอบครัวนะครับ ลองชมคันนี้ดูได้ครับ ไปทดลองขับดูได้ครับ อยู่ที่คลอง1รังสิตนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ และคันนี้รูปมีมาเยอะมากๆนะครับ ถ้าใครชอบและสนใจ ดูรูปต่อกันได้ยาวๆเลยครับ แทบจะไม่ต้องไปดูตัวจริงนะครับ ถ่ายละเอียดชัดเจนนะครับ ไม่มีโกหกหมกเม็ดนะครับ หรือจะกดเบอร์ไลน์จากเบอร์โทรก็ได้นะครับ ขอรูปเพิ่มได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ จะส่งให้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ 2.0 ดีเซลเทอร์โบครับ ขอบพระคุณที่ยังติดตามและรับชมนะครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวาง พื้นที่อเนกประสงค์ใช้สอยได้มากมายเลยทีเดียวนะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ ยางดอกลึกครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนครับ ใช้งานกันได้อีกยาว ล้อสวยๆแบบนี้นะครับ ภายในงามๆภายนอกโคตรเท่เลยครับ ก็ต้องฝากขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ไปชมไปเช็คดูนะครับสำหรับผมชี้เป้านำเสนอ รวมถึงการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ แล้วก็รับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถมือสองนะครับทำความเข้าใจในระดับหนึ่งนะครับ แต่คันนี้ถือว่าสภาพสวยงามมากๆนะครับ ลองชมเช็คดูได้นะครับ ไปเช็ครถทดลองขับได้เลย ก็มีรถมาให้เลือกให้ชมอยู่ประจำนะครับสำหรับน้องจากคลองหนึ่งครับ และต้องบอกเลยว่า คนนี้คัดรถและเช็ครถสวยคัดรถเนียนมากๆนะครับ ถ้าใครติดตามก็ต้องเห็นเลยว่ารถจากคลองหนึ่งเนี่ยงามๆทุกคันครับ เขาจะเน้น พิเศษนะครับ ส่วนมากจะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงซะด้วยซ้ำนะครับ ฉะนั้นใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ พิจารณาคันนี้เลยครับ สภาพนวลเนียนถ่ายมาทุกจุดทุก รูขุมขนของรถแล้วครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โทรเจรจาได้เลย แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งนะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ คันนี้สวยจริงครับ สวยมากอยากให้สมาชิกได้ไว้ใช้งานกันเลยทีเดียว